ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หอพักนักศึกษาหญิงที่ 14 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหอพักนักศึกษาหญิงที่ 14 ตั้งอยู่ข้างหลังหอพักนักศึกษาหญิงที่ 13 และตั้งอยู่ใกล้ศูนย์คอมเพล็กซ์อีกทั้งยังตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์ปฐมภูมิ แล้วก็ตลาดนัดมอรินแดงอีกด้วยค่ะ หอพักนักศึกษาหญิงที่ 14 เป็นหอพักที่มีอาคารสูง 4 ชั้น สีโดยรอบอาคารเป็นสีครีมอ่อน โดยหอพักประกอบไปด้วย ห้องพักนักศึกษาทั้งหมด 86 ห้อง แต่ละห้องมี 2 เตียง ภายในห้องมีโต๊ะอ่านหนังสือ และตู้เก็บเสื้อผ้า อีกทั้งพื้นที่ภายในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ และมีระเบียงยื่นออกมาค่อนข้างกว้างค่ะ ในส่วนของห้องน้ำจะใช้เป็นห้องน้ำรวม ซึ่งแบ่งเป็นห้องอาบน้ำ 25 ห้อง และห้องสุขาจำนวน 21 ห้องค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้อง study ห้องทีวี ตู้กดน้ำ 3 ตู้ เครื่องซักผ้า 3 เครื่อง จุดทิ้งขยะ พื้นที่จอดรถ KKU Wi-Fi และที่สำคัญมีร้านค้าสวัสดิการใต้หอพักอีกด้วยค่ะ สะดวกครบครันขนาดนี้ที่นี่หอพักนักศึกษาหญิงที่ 14 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหอพักที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมหอพักอยู่ที่คนละ 2,200 บาทต่อภาคการศึกษาสำหรับภาคการศึกษาพิเศษอยู่ที่คนละ 1,100 บาท ราคานี้รวมทั้งค่าไฟและค่าน้ำประปาเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้เรายังมีหอพักอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถเข้าไปหาเลือกดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ